الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้สุขภาพที่ดีให้เนียมัต ต่างๆในแต่ละวันนะครับแล้วก็ริสกีที่เราได้รับนะครับล้วนแล้วแต่มาจากพระเมตตาแห่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็เราก็ต้อง จำเป็นแล้วก็เพียรพยายามเหลือเกินนะครับในการตอบรับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับ ด้วยกับการทำอามัลอิบาดะห์ตามที่พระองค์ได้ทรงใช้เอาไว้นะครับแล้วก็ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้อย่าได้ทำให้เกินเลยนะครับหรือต่อเติมอย่างเด็ดขาดนั่นเองนะครับ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรานะครับให้ได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าในวาระสุดท้ายของเราที่เราจะที่จะมาถึงนั้นนะนะครับนะ ผู้ที่จะมานำเราไปนั่นก็คือมาลาอิกะฮ์ผู้ปิดวิญญาณนะครับมาลากิลมุตนะครับถ้าใครที่ไปเยี่ยม คนป่วยที่ใกล้จะเสียชีวิตนะครับหรือคนที่กำลังจะเสียชีวิตเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับอาการแต่ละคนนี่ก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ คนที่เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีอีหม่านเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีตักวาต่อพระองค์นั้น เวลาวิญญาณจะออกจากร่างก็เหมือน รินน้ำออกจากเหยือกนะ ค่อยๆไหลออกไปนะครับ เจ็บปวดเหมือนกันละครับแต่อาจจะน้อยหน่อยนะแต่ถ้าคนที่เป็นคนที่ เขาเรียกเป็นมุจริมีนเป็น คนอาซีมุสลิมอาซีนี่ที่ทรยศกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่ดื้อดึงที่ ไม่ สนใจไม่ใส่ใจที่จะรักษาอามานะของเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้เนี่ย เวลาวิญญาณออกจากร่างเนี่ยนะหรือเป็นคนชั่วเป็นคนเลวเนี่ย ก็เหมือนมาลาอิกะฮ์ก็จะกระดึงกระชากอย่างรุนแรงนะครับ เหมือนกับที่เราเอาฉมวกทิ่มไปในเนื้อน่ะแล้วก็ดวงกระชากขึ้นมาอย่างนั้นแหละ นะครับแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน นะแต่อัลลอฮ์ก็บอกแล้วนะครับว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์นะครับ ทุกๆชีวิตเนี่ยจะต้องจะต้องได้ลิ้มรสชาติแห่งความตายนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัสซัจดะห์นะครับอายะห์ที่สิบเอ็ดอัลลอฮ์บอกนะครับว่า กุลยะตะฟากุมมะลุกุลเมาติลลซีวุกกิลบิกุมซุมมะอิลาร็อบบิกุมตุรญะอูนนะครับ อัลลอฮ์บอกอายะห์นี้ว่าจงกล่าวถึงมุฮัมมัดให้ท่านนบีนะมาบอกมาประกาศนะว่าให้รู้เอาไว้นะครับว่ามาลามาลาอิกะฮ์ผู้ที่ปิดชีวิตเนี่ย ผู้ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับพวกท่านเนี่ยจะทำการปิดชีวิตของพวกท่าน นะ และพวกท่านจะถูกนำกลับไปยังพระเจ้าของพวกท่าน นี่คือสัจธรรมสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺบอกให้เราได้รับรู้ว่าทุกๆชีวิตจะต้องเจอไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนจะยิ่งใหญ่แค่ไหน นะ หรือจะยากจนข้นแค้นสักปานใดนะครับเมื่อถึงเวลาของเขาแต่ละคนเนี่ย ก็จะต้องถูก ดึงวิญญาณออกจากร่างโดยมาลักผู้ปิด ชีวิตที่ได้รับมอบหมายนะครับคือมาลากิลมุตนั่นเอง นะ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า วะลาตรออีซิลมุจริมูนะนากิซูรูซิฮิมอินดะร็อบบิฮิมนะ และ ถ้าเจ้าเนี่ยได้เห็นเมื่อผู้กระทำผิดทั้งหลายเนี่ยก้มศีรษะพวกเขาลงเนี่ยณที่พระเจ้าของพวกเขานะ นะอาการจะเป็นยังไงนะอัลลอฮ์บอกถ้าเจ้าได้เห็นผู้กระทำผิดทั้งหลายคนที่กระทำผิดคนที่ทิ้งอามานะห์เอาไว้บนโลกดุนยาเนี่ยไม่ยอมละหมาดไม่ยอมถือศีลอดไม่จ่ายซะกาตไม่บริจาค ไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เลยนะ ไม่คุมฮิญาบไม่คือดื้อดึงอ่ะดื้อดึงฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมัยที่มีชีวิตในดุนยาเนี่ยวันที่เขาไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสภาพเขายังไงอัลลอฮ์บอกเท่าและถ้าเจ้าจะได้เห็นเนี่ยผู้กระทำผิดทั้งหลายเนี่ยก้มศีรษะของพวกเขาลงก้มลงด้วยความอายนะด้วยความกลัวด้วยความอาย เพราะต้องไปเผชิญหน้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับหน้าที่พระเจ้าของพวกเขานะครับแล้วยังไงร็อบบะนาอับซารนาวะซะมิอะนา ฟัรญะนานะมันศอลิฮะอินนามูกินูนนะครับ ก้มหน้าหน้าที่อัลลอฮ์แล้วก็กล่าวกล่าวว่ายังไงเขากล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของเรา เราได้เห็นแล้วเราได้ยินแล้วเราได้เห็นแล้วเราได้ยินแล้ว นะ ได้เห็น ความจริงแล้วได้ยินแล้ว ความจริงรออยู่ข้างหน้าแล้วคือการลงโทษที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะ จะจะให้จัดให้กับผู้ที่กระทำชั่วจัดให้กับผู้ที่ดื้อดึงที่ฝ่าฝืนในดุนยาเนี่ยเรียกให้มาละหมาดเท่าไหร่ไม่มาหรอก ไม่มา แล้วก็ไม่ทำละหมาดด้วย นะครับ ดื้อดึงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับให้บริจาคไม่บริจาคให้ละหมาดไม่ละหมาดให้ถือศีลอดไม่ถือศีลอด นะครับ คนอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเรื่องเลยนะ วันนั้นนะบอกว่าเราเห็นแล้วเราได้ยินแล้วนะครับฟัรยานานะมันซอลิฮะ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดนำเรากลับไปยังโลกดุนยาอีกครั้งหนึ่งเถอะเพื่อเราจะได้กระทำความดีที่เราได้ละทิ้งเอาไว้ ขอพระองค์ได้ให้เรากลับไปมีชีวิตในดุนยาอีกเถอะเราจะได้ทำทุกอย่างเลยตามที่พระองค์ได้ใช้เนี่ยจะทำให้หมดเลยนะ อินนามูกินูนแท้จริงเรานั้นเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นแล้วณบัดนี้ณเวลานี้ นะครับก็ไปสารภาพเห็นการลงโทษแล้วเพิ่งจะไปสารภาพผิด นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ นะมันเป็นเรื่องที่ไกลเหลือเกิน นะแต่คนชั่วเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้คนที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์คนที่ กระทำผิดเนี่ย จะมีอาการแบบนี้แหละนะครับที่อัลลอฮ์บอกให้เรารู้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าเราชีนาลาไตนากุลลานับซินฮูดาฮานะ อัลลอฮ์บอกถ้าเราประสงค์เนี่ยแน่นอนเราจะทำให้ทุกชีวิตเนี่ยสู่แนวทางที่ถูกต้องของมันถ้าอัลลอฮ์ประสงค์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทำมาได้ให้ทุกชีวิตเนี่ยสู่แนวทางที่ถูกต้องนะครับ วะลากินฮักกัลเมา วะลากินฮักกัลกาลุมินนี นะแต่ว่าคำสัญญาของข้านั้นจะต้องสมจริง อัลลอฮ์บอกถ้าถ้าเราประสงค์เนี่ยเราจะทำให้ทุกชีวิตสู่ทางที่ถูกต้องก็ทำได้นะแต่ว่าคำสัญญาของข้านั้นจะต้องสมจริงนะสมจริงตรงไหน ละอัมละอันนะญะฮันนัมมินันจินนะติวันนาซิอัจมาอีน อ่าแน่นอนเนี่ยข้าเนี่ยจะให้นรกยะฮันนัมเนี่ยเต็มไปด้วยพวกยินแล้วก็พวกมนุษย์นะทั้งหมดรวมกัน คือนี่คือคำสัญญาของเราคือให้คนดีตอบแทน คนที่ทำความดีด้วยกับสวรรค์สวรรค์แล้วก็ลงโทษตอบแทนผู้กระทำความชั่วเนี่ยด้วยกับนรกยะฮันนัมทั้งมนุษย์และก็จินนั่นเองนะ นะครับ เราบอกต่อไปนะครับว่าฟะซูกูบิมานะซีตุมเลก็อายามิกุมฮาซาดังนั้น พวกเจ้าน่ะจงชาวนรกทั้งหลายเนี่ยจงลิ้มรสเถอะเนื่องด้วยพวกเจ้าเนี่ยได้ลืมการชุมนุมกันในวันนี้ของพวกเจ้านะ เจ้าลืมนะลืมวันนี้วันที่ต้องพบกับเราเนี่ยเจ้าลืมวันนี้เพราะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสเถอะนะลิ้มรสการลงโทษเถอะอินนานาซีนากุมถ้าจริง เราก็จะลืมพวกเจ้าด้วยเราก็จะลืมพวกเจ้าด้วยแล้วไม่ต้องมาเรียกร้องมาขออุทธรณ์ฎีกาอะไรทั้งสิ้นเลยนะอัลลอฮ์ไม่รับทั้งนั้นนะตรงนี้เพราะ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องคิดบัญชีกันอินนานาซีนากุมถ้าจริงเราก็ลืมพวกเจ้าด้วยฟะซูกูอาซาบัลคุลดิบิมากุนตุมตะมาลูน และพวกเจ้านั้นจงลิ้มรสการลงโทษอย่างตลอดกาลตามที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้เถิดนะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าคนที่กระทำความผิดคนที่กระทำความชั่วถ้าถึงขั้นที่ปฏิเสธเป็นกาเฟรน่ะนะครับก็ต้องได้รับการลงโทษ อย่างตลอดกาลในนรกยะฮันนัมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ศรัทธาหรือเป็นคนที่เป็นมุสลิม ยังยังยังมีกะลิมะชาดะห์ที่ยังยืนหยัดอยู่แต่เขาก็ทำความผิดกระทำชั่วมากเหลือเกิน มากกว่าความดีที่เขามีอยู่อีกนะครับเขาก็ต้องไปชดใช้ในนรกก่อนนะครับแล้วก็กลับขึ้นมานะครับเข้าสู่สวรรค์นั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตือนบอกให้บ่าวได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าอย่าได้ประมาทอย่าได้ชะล่าใจนะครับแม้เรามีกะลิมะชาดะห์ก็จริงแต่ถ้าเราไม่ไม่สนใจไม่ใส่ใจในบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคำสั่งของพระองค์ไม่สนใจไม่ใส่ใจในสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเรา ก็อาจจะต้องกลับถูกเข้าไปลงโทษในนรกทันก็เป็นได้นะครับก็ขอดุอานะครับขอให้เราพ้นจากอาซาบกุโบรและก็อาซาบจากไฟนรกและขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โปรดให้เรานั้นได้เข้าสู่สวรรค์ชั้นฟิรดาวของพระองค์เถิดครับอะกูลุกอลิฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวิซาลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์